ตายนะมึง
ไม่ตายไม่ตาย เล่นยาวแล้วแม่ ตรงที่กูเนี่ย
โอ้รูนบนว่ะพักไปรูนบนนะ
โอ้โหย
เจอรูนตลอดเลย
แม่ง skill รัวๆเลย
พักไปบนนะ
ควยจึงแผะ
ไม่เคยเจอรูนเลยกูซักแม่งวิ่งขึ้นบนตอนสี่สิบวิไอ้ห้าสิบวิตลอดเลยแล้วไม่เจอด้วยนะ
ทำไมอวตารนี้รู้สึกว่าลูกกูมันกากๆวะ
ตัวมันบางๆตัวมันบาง
อยากเอาเต่า
รอแป๊บได้ไหมล่ะ
ขอสักเวลห้าได้ปะล่ะ
เอาพันอะไรก็ได้รอกูก่อนได้ไหม
เชี่ย
กูยังไม่มีอตินะอ้าว
จ้ามันมาแล้วไง
มาตอนไหนวะ
มันกลับบ้านมันกลับบ้านเดินมาถึงตาย
น่ารักมาก
เออมันมาก่อนกูอีกมันกลับบ้านไงพักอ่ะ
เศร้าเฮีย ต้องวานสองเอาเกี้ยง
มาดักปักนะแป๊บนึง
จับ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 
ไอ้เฮียวินวอล์กไอสัตว์เอ้ยได้รูนเทพอีก อ้าวได้วะ อย่างนี้ก็ใบ้สิฮะ
มาสิครับ
ไปกลางไหว
กลางเหรอ
ได้
เฮ้ยบนหายหมด
แป๊บนึงมันเห็นแล้วล่ะกูเดินมาขนาดนี้ เฮ้ยแต่โมนาได้อยู่นะ
ไม่รอแล้วล่ะขอได้ไหมเนี่ย
แม็กยืนทัน เตรียมถอยดีกว่าวะแม่งเยอะ
แต่รีบรีบยังห้าอยู่นะรีบก็ยังห้าอยู่เลยดูแป๊บลบ เฮ้ย
โอ้ยขอป้อม
โอ้โหเฮีย กลางแม่งออว่ะ
ต้องห้ามออกกันแล้วเหรอเนี่ย
ปล่อยน้อง ป้อมบน พันกว่าอย่างแรก
ต้องห้ามมันได้กันขนาดนี้แล้วเนี่ยเพื่อน
เวลหกแล้ว พวกเราจะโดนเปิดแล้วเนี่ย
จะไปถึงปีแล้วนะ
เฮียแม่งมานี่หมดแล้วนี่ว่า
แม็กมัดเปิดได้แม่ง เสียเสีย
ให้มันมาบนหมดแล้วเอาไปเลย
อนาถ
ไอ้เฮียทำไมลูกกูหยุดวิ่งอะ
พัดป้อมยิงตาย ก็จะลูกมึงวิ่งทันนี่หว่า
ไปละช่างแม่ง
กูวิ่งกลับอ่ะ
เออฟักมาแม็กแม็กฟักมาฟักมากลับเลย
ฟักมาปลากินมดเด้ อดีตลูกกูตีอยู่นะไอสัตว์มา เย็ด
สวยแล้ว ภาระแกลูกหลานแล้วทีนี้
ลาก่อยโอ้โหแม่งอันติตัวเดียวเลยโอเคโอเค ยกให้มันหน่อย โอ้ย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 
จับตรงกลางใช่ไหมได้เลยไป ของอีกมันเยอะมันต้องรีบดันฉะนั้น ใช่ไหม
เข้านะ
เออเข้าเลย
ไปตีไปลูกพ่อ
มาแหลกเอากูวะ
ตีต่อดิ
ตายแล้วเนี่ย
Hell Stop New World Motherfucker Sorry man ไปซื้อยามา
ไปสู้ฮะสู้ได้นะ มันจะป้อมมันจะป้อมมันจะป้อม
แล้วกูดีนายโชว์ด้วยอะแล้วกูดีนายโชว์ด้วยอะ
แอกกู แข็งอย่างเดียวเกมนะ
เสียดายเมื่อกี้ไปเติมยาอยู่เลือดจะหมด โหเฮียแม่งดันขนาดนั้นเลยวะ เฮีย เก็บได้มันไม่มี skill ชิปหายแล้ว โอ้โหแม่ง โอ้โหแม่งก็โดนใบ ฝากด้วยเพื่อนเออ เย็ด จะได้จะได้หลังเข้าหลังเข้าตัวสีฟ้า เย็ดโอ้ยเต้รักษาตัวเป็นยอดคนเลย สุดยอดสุดยอด ต้องมีกันเวทหรอฝั่งนู้นเวทแม่งหนักหน่วงจริงๆ
ตูอินทั้งนั้นไง กันเวทใหญ่ชิ้นแรกอะ
มีใครออกออกมีใครออกอันนี้ได้ป่ะมีใครออกแม็กออกคิวได้ป่ะเดี๋ยวกูออกกันเวทเลยเพราะว่า
กูออกเก็บมานานก่อนชิ้นแรก
อ๋อเหรอ อ้าวเรียกมาใกล้ๆอย่างเงี้ยเสร็จสิครับ
ไอ้เหี้ย
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ป้อมให้ด้วย
ขวายขวาย
ว่ากูไปแล้วครับ
กูเน้นยิงฟรีนะ
ตายขอก่อนตลอด
โอ้มันมาเยอะว่ะ
เออ
เลือดไม่มีมีไม่เต็มอ่ะยาก
เหมือนกันกลับก่อนก็ได้
นี่มันเดี๋ยวมาตรงกูเนี่ย
วู้สุดยอด
เลือดด้วยนะเลือดด้วยไหม
เลื่อนไม่ได้วะเอาหมด
แม่งหลังเข้าว่ะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
โทษทีเต้เกือบไม่ทัน
ไม่เป็นไร
แค่นี้โอเคละ เดี๋ยวก่อกันเวทใหญ่ให้ไม่ต้องห่วงมาแน่นอน ก่อนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยว เอาดูดเลือดหมูมากัน
แม็กมาแม็กมาเก็บหนีเพื่อน
ตีแรงเอาเรื่องนะเว้ยเอาดิ
เดี๋ยวกูไล่เองเอาลูกไล่ไป
โหแม่ง เอาวันดีลิฟต์แล้วมึงกลับมาไหมวะ คิวได้คิวได้โอ้ยเฉียขอกูสี่วิ เฉีย Tales of New World motherfucker เอาตีต่อไป
ปักต่อ
ไม่ถึงว่ะ ฝากด้วยเต้เดี๋ยวกูไปไล่ฟักเอง
ไปแล้ว เอาปักต่อได้
ไม่ได้ไม่ได้หมดแล้วหมดแล้วลูกกูหมดแล้ว <laughs> เชี่ยโคตรเลยกูยังอยู่ลูกกูตีแรงสัตว์ โอเคไปไหนต่อท่าน
ไล่ลง
เดี๋ยวกูขอกันเวทก่อนนะก่อนที่จะฮิว
สบายเกิน ตอนกลางตอนนะ
ได้ได้ได้รับทราบ โอเคแม็กออกโลฮิลใช่ป่ะโอเค กูจะได้
โอ้ลุนบนแม่เย็ด
ไม่ดวงนะเนี่ยเต้
ดวงมึงไม่มีอะเต้
โอ้ไม่เคยได้รูนเลยใช่ไหม
เชื่อเชื่อเชื่อ
ไอ้สัส เรียกรูนไม่ได้เลยตัวกูเนี่ย อ่า double นะมึง
มา เอาไปลูกไปเช็คป่าไป
แม็กแม็กช่วยกูด้วยแม็กด้วย
มาแล้ววิ่งมาแล้ว
ช่วยอะไรอยู่ข้างหลัง
Tales of New World motherfucker
นี่ต้อง
รอดปะเต้
เดี๋ยวกูหันมาเจอมึงพอดี
รอดรอดพอปุ้งเลยแม็กไงบอกแล้วได้แม็กช่วยกูด้วยมี double นะ
เชี่ย สุดยอดเต้
ดีกูหันมาเจอมึงพอดีเนี่ย
นี่มันทีมนี้แม่งมาพร้อมดวงเนาะ
ไอ้แม็กมันหันมาพอดี
สุดยอดสุดยอด
แล้วบอกแล้วว่าวิ่งเข้าเลยแม็กช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่
ทีมนี้มาพร้อมดวงนะฮะบอกแล้ว
มาแล้วมันอยู่ที่ห่วงจุ้ยเว้ย
ลูกกูจะตายละอีกห้าวิสี่สามสองหนึ่ง เอาลูกตายลูกไป อ่าตายก็เรียกใหม่ โอ้ยเจ็บจุงเบย ใครสนนะฮะตอนนี้ผมสนป้อมนะฮะ อุ้ยสักหน่อยเถอะมึง อุ้ยอะไรก็สนป้อมอย่างเดียวสักหน่อยเถอะมึง เชียเต้แม่งไล่ข้างในเลยสัตว์ แม่งดิบเฮีย
เอาดิ
เอ้ยแม็กช่วยเต้กัน
อ้าว
อดตายไปตายไป
เหี้ยห้าวดีนะไอ้สัตว์
อันนี้ความผิดเฮียเต้นะ ลึกไปหน่อย ได้กันเวทใหญ่แล้วเดี๋ยวไปดันล่างต่อ
กูโยนดำเลยแหละ
เอาเคลียร์ลูกตายสัตว์
ด้านบนนะกูปรับ
กลับกันได้ครับกลับกันได้ มากูมีกันเวทไรสัตว์
เออกันเวทใหญ่ยัง
กันเวทใหญ่แล้วกันเวทใหญ่แล้ว
มาป้อมล่างกันเลยไหนอะ ไอ้ดีเอาของให้กูปะล่ะ
เอาปะล่ะมึงจะเอาปะล่ะ
เออใจดีปะล่ะ ไอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้
ชิบหายแล้วเพื่อน อ้าวมาสิครับ เดี๋ยวมึงจะวัดนะ เฮ้ย กูไม่ตายหรอก
มาเฮดกูอ่ะเพื่อน
มึงโกรธมากครับล่ะโกรธเอาป้อมเลย
เดี๋ยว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 เจอเดี๋ยวเจอดีกูมีแวนการ์ดถึกหน่อยใช่ไหม ลงหัวกูเตรียม
เดี๋ยวนี้เล่น normal ต้องออกแวนการ์ดนะไม่งั้นอยู่ไม่ได้เฮีย
เตรียมออฟไอ้เหี้ย จำเป็นเลยช่วงนี้ยืนไม่ไหว ลูกมึงเหรอเนี่ย
เอาตีป้อมมันนี่ไงวิ่งเป็นแม็กซ์สามเป็นดุกดิกเนี่ย เอ้า กูว่ากูจังหวะกูปล่อยป้อมเป็นแล้วนะ
ลูกมึงแม่งนิสัยไม่ดีสัส
ลูกกูตายแล้วทำสองแอะ
เนี่ย ตัวมันจะเลยเอากูหมดเนี่ยเห็นปะ อ่ะเราสองคนนะ ไปดีกว่า
หมดแล้วจ้า
เออไปก็ได้ปะไม่อยู่หรอกเราเล่น ตัวฟาร์มมันไม่ต้องฟาร์มอ่ะ กูอีกแล้วอ่ะ เอาไป
คนฟรีเนี่ย
โอ้ยยังมันแก้มูเลยวะแม็ก
แก้อะไร
อันติ
ยิงลงกล่องอะไรแก้
มันแก้ได้มันมีโมนาดมันกดอันติแก้คืนไง
เอออันติมัน พลาดทีหายเลยไง
ทำไมต้องฆ่าลูกกูด้วย
เข้าหมด ไม่เป็นไรกูรอมาเปิดยังไง
เอออาที่มึงสบายใจ ช่างหัวแม่งเอาป้อม ไอ้เฮียเต้มึงอีกแล้วเหรอ
กูไปแล้ว
อ่าแล้วแต่ อ่าถ้ามึงว่างั้นก็แล้วแต่
ไม่ได้อะไร
โอ้ยขอบใจแม็กนี่แหละตัวแม็กมันทำอย่างนี้แหละมันแบบมันฮิวลูกกูได้ห้าตัวพร้อมกันไง
มองเลยจริง
<laughs>
ทำไมมึงต้องฆ่าลูกกูด้วยเนี่ยเต้
มันยิงโดนเองเว้ย
อ่าลูกกูมา ไปด้านล่างกันนะฮะ ใครแคร์มึงนะครับ ใครแคร์มึงกูแคร์ป้อม เอาเด้อันเตะมึงลงมาเด้กูรออยู่เนี่ยแหมลงมาสิลิฟ
รอจับพาราไซต์อะไรที่นี่อย่างเดียวเลย เออ
ไม่มีใครสนมึง มึงตีกูมึงก็ตีไปสิอะ ตีมึงก็ตีไปเออกลัวป้อมอะ แล้วไงวะ อ่ะฝากเต้ด้วยแล้วกันที่เหลือเป็นหน้าที่มึงละ
จานกระสาก็ได้
จี จี อ่ะ จี จี ไป อ่ะ จี จี ไป ไม่ต้องวาร์ปกลับนะฮะ Hails of New World เอาเต้เก็บสิ
มานากูหมด
มึงก็ตีธรรมดาสิตัวมึงตีธรรมดาแรงแรง อ่ะเต้อ่ะเข้าไป เอามันตีมึงเว้ย มันตีมึง เอ้ยอีกตัวหนึ่งอันไหนอีกตัวหนึ่งอันไหน เอา
โอ้ให้กูก็ไม่ได้กูจะอาณาอยู่แล้วแอก
สี่ตัวแล้วจะอันไหนไม่เอาเหรอ
อ่ะโทษโทษโทษ
อ่ากูสายยอมแลกตายเลยเนี่ย
โหอย่างเสียดายอะเรื่องนี้น่าคุยกันก่อน อดอนไนเลยสัตว์เป็นไงล่ะ
มันอยู่ที่ฮวงจุ้ยอยู่ที่ฮวงจุ้ย